เดทแรก มึงต้องทำให้เขาประทับใจ
ยังไง
เพื่อนมึงเนาะ
เออ เออเออเพื่อนกู
อืม งั้นมึงไปบอกเพื่อนมึงนะ ว่าอย่าลืมฉีดน้ำหอมเด็ดขาด ตัวหอมเนี่ยมีชัยไปมากกว่าครึ่ง รับรองเขาประทับใจอยากอยู่ใกล้ทั้งวัน มึงจะเช็คทำไม ไม่ใช่มึง
เออเออกูลืม
โอ้ยวี มึงเลิกตอแหลได้แล้วว่าเป็นเรื่องของเพื่อนมึง
ไม่เนียนเหรอ
มาก
มึงรู้ได้ไงวะ
<laughs> มึงไม่มีเพื่อนค่ะ เพื่อนมึงทั้งชีวิตนะ ก็มีแค่กูกับไอ้ทัพ
แย่มาก
เอ่อ เอาเป็นว่า กูจะไม่เซาซีมึงตอนนี้ ไว้ถ้ามึงอยากเล่าให้กูฟังตอนไหนค่อยเล่า กูไม่รีบ แต่เดทของมึง มันต้องเลิศ
เลิศแน่นะ
อย่างกูซะอย่าง
ก็ก็มึงเนี่ยแหละกูเลยไม่มั่นใจ
ทำไม มันทำไม
มึงไม่มีผัว
ไอวีไอเด็กเหี้ย เฮ้ย เกลียดว่ะ พร้อมแล้ว